ขณะนี้เรามีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอนาคตทางการเมือง ระบบการเมืองของเราเนี่ย ถ้าไม่มีการรัฐประหารนะมีอยู่สามเรื่องที่จะต้องทำให้เรียบร้อยก่อนที่จะมีการดำเนินการอะไร
ค่ะ
อันแรก พระราชบัญญัติหยั่งเสียงประชามติ อันที่สอง การแก้ไขรัฐธรรมนูญ อันที่สามคือพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม
ค่ะ
อันเนี้ย ต้องเป็นความร่วมไม้ร่วมมือ ของรัฐบาล กับทางฝ่ายซึ่งเป็นทางฝ่ายบริหาร แล้วก็ทางสภาผู้แทนราษฎรซึ่งเป็นฝ่ายนิติบัญญัติ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าสามเรื่องนี้มันมันอาจจะไม่สำเร็จมันอาจจะคาราคาซังอยู่ก็เรื่องหนึ่งแต่หมายความว่า
ค่ะ
สามเรื่องนี้ถ้ามันเดินหน้าไปได้เนี่ย มันก็จะถือว่าเหมือนกับรถบูลโดเซอร์ เปลี่ยเกลี่ยพื้นที่ปรับภูมิทัศน์ทางการเมืองใหม่